สวัสดีครับวันนี้ มาดัน สนธยาคนเดียวนะครับอารมณ์ไหนไม่ทราบครับ คือปกติถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ลง มาก่อนนะครับ เพื่อจะ พิสูจน์ให้ดูว่าเรามีทริคใหม่ในการลงดันสนธยา ก็ ปิดไว้หมดนะครับเพราะว่าคอมมันกาก เอาละปิดเลยนะปิดไปเสียเวลาครับเสียเวลา ทำงานด่วนมาคนเดียวด้วยนะครับ อันนี้ลงแบบปกตินะครับอันนี้ขออนุญาตปิดหมดเลยแล้วกัน โอเค นะฮะเปิด ที่เราต้องการนะครับเรียบร้อย แล้วก็คุยครับคุย คนช่วยอยู่แล้วนะครับไม่ช่วยก็ไม่ได้นะครับเป็น quest นะครับต้องช่วย เอาละครับลงมาทำไมคนเดียวมีอะไรให้ทำเดี๋ยวดูนะฮะ ความจริงแล้วเวลาลงก็เราตั้งค่ายนะครับถ้าค่าย6ที่นี่จะ work มากเพราะว่าแรงนะครับ เอาละมาดูกันนะฮะ วิธีการเนี่ยนะครับไม่ยากนะครับ เพราะว่า เวลาตัวของ monster เขาวิ่งตามชาวนาหรือชาวบ้านนะครับไม่ชาวนานะ เราก็ อย่าให้เขาตายนะครับโอ้โหมีของด้วยนะครับ ศพนะครับมีศพ นี่ชาวบ้านวิ่งมาแล้วนะครับ10คนนะครับผ่าน ครับ วิธีการนะครับเราจะลาก monster มาก่อนนะครับเพราะ monster เนี่ย เขาไม่ค่อยเก่งนะครับเราก็จะลากอย่างเงี้ยครับดูครับแล้วให้ชาวบ้านวิ่งหนีไปเห็นไหมครับ ไม่ต้องตีก็ได้นะครับ นะ ผ่านไป1คนแล้วนะครับ เห็นไหมฮะชาวบ้านรักษาเวลาของเจ้าให้ดีนะครับ ทีนี้พอชาวบ้านเขาวิ่งไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีมาใหม่นะครับเราถึงจะต้องค่อยฆ่านะครับ ทีนี้ ก็ฆ่าได้แล้ว นะฮะ ไม่ยากอะไรนะครับพอดีว่าหลายๆคนคงฆ่าได้อยู่แล้วนะครับ แบบเอ้ยมันอ่อนขนาดนี้นะครับ หรือว่า เน็ตก็กากนะฮะ อุ้ยจ้ะ โอ้ว้าวไม่น่าใช้เลย พวกกำลังตั้งการ์ดกันอยู่พอดี นะครับ ประเด็นง่ายๆก็คือเวลาเรามากันหลายคนนะครับ ก็ยืนกระจายกันอย่าไปยืนรวมกันนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรีบฆ่าให้ตายนะครับ ก็ รอครับดูว่าเขาอยู่ไหนนะครับเกิดตรงไหนแล้วต้องรีบไปดักก่อนที่ชาวบ้านจะไปถึงนะครับและโจมตีเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ดูนะครับยืนตรงนี้ครับ เดี๋ยวชาวบ้านออกมานะครับ เราก็จะดูว่านี่ครับชาวบ้านมาแล้วนะครับ รีบไปเร็ว นะครับวิ่งมาครับวิ่งมาครับโอ้ยหนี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  ชาวบ้านมาแล้วอ่ะเฮ้ยเนี่ยชาวบ้านวิ่งมาทางนี้นะครับดูครับโอ้ แล้ววิ่งเลยครับโอ้มาสำรวจทางฉากเขาหน่อยเป็นไงเฮ้ยเอาไงดีเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยชาวบ้านไปนู่นแล้วเฮ้ย เป็นไงครับ อันนี้ก็ชาวบ้าน จะไปละเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ถึงเวลาตายของเอง2ตัวแล้ว <laughs> สำหรับ ทริคแรกในการเข้าดันนี้นะครับ ยืนแล้วก็คอยจับดูนะครับ ลองจับภาพเขาไว้ เดี๋ยวมาแล้วนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ลากไปตรงไหนก็ได้ที่มัน ไกลนะครับ เฮ้ยไม่มาเพ่ ยังไง มาแล้วนะครับ โอ้โหอยู่นู่นครับ ลากก่อนเลยนะครับลากก่อนเลย ครับลากเข้านี่ครับ มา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  ยี่ฮิวนี่ นะครับรอดครับรอดครับชาวบ้านรอดแล้วครับฆ่าเลยก็ได้นะ เก่งนักหรือเก่งนักหรือ เก่งนักหรือ จัดไปอย่าให้เสีย อุชา มันครับมันครับ อันนี้เดี๋ยวตัดกลับไปที่10ตัวเพราะว่ากับ10ตัวนี้คงนานนะครับนานทีเดียวเลยนะฮะขออนุญาตนะครับผมตัดเป็นตัวที่10เลยครับ วิธีการจัดการบอสนะครับจะใช้วิธีการโจมตีไกลแล้วก็วิ่งหนีนะครับโดยวิธีการวิ่งหนีเนี่ยเราจะไม่วิ่งเกินเขตนี้นะครับ แล้วก็ จะใช้การวิ่งหนีเป็นเส้นตรงนะครับ ดูนะฮะ แล้วก็วิ่งตรงนะครับผม วิ่งตรงนะครับรอเข้ามา อันนี้ถ้าเกิดพายตะขอเหล็กเนี่ยเราควรจะกันนะครับแล้วก็ค่อยวิ่งหนี นะครับ ไม่งั้นจะโดนล็อกเป้านะครับดูนะครับตะกี้โดนไปแล้ว นะครับวิ่งตรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเขาจะมีใช้ท่าซึ่งมันเป็นท่าเด็ดเขาเลยนะครับตัวนี้ เวลาเขาใช้ท่าเราจะทำได้2อย่างนั่นก็คือโจมตีฟรีกับ การฮิลนะครับเลือดตัวเองนะครับ วิ่งมาให้เกือบสุดนะครับ ไกลเกินมันไม่ตามมา ต่อนะฮะ วิ่งเสร็จนะครับถ้าเกิดเรา มี วิ่งไวนะครับจะยิงฟรีตลอดเลยนะครับ กินสัก3% ถึง 5% นะครับ อันนี้ก็ตีฟรีนะครับตีฟรี รอเลือดเราใกล้ๆครึ่งหลอดนะครับค่อยฮิวก็ได้นะครับ พยายามวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงไว้นะครับ ถามว่านานไหมนานนะครับแล้วทำคลิปมาทำเพื่ออะไร คือจะให้ดูเทคนิคบางอย่างนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยนะฮะ มันมีเทคนิคในการปรับบอสแต่ละตัวด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นดันสนธยาหรือดันเขียวก็ตาม นะครับผม ครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะถึงความจริงแล้วครับใช้เวลาประมาณ10นาทีครับกับบอสตัวนี้โหดจริงๆครับคืออึดครับโหดเนี่ย นะฮะนี้ เราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับปกติพอเขาเข้ามาก็เนี่ยครับเขาจะเริ่มใช้ท่าบ่อยๆพอเข้าท่าบ่อยๆก็เข้าทางเรานะครับไม่มีอะไรครับโอ้โห ถือว่าเราก็มีความสุขในการโจมตีบอสอย่างเพลินๆครับ นี่ก็เปลืองยาพอสมควรนะครับแต่ ถ้ามียาเพิ่มความเร็วนะครับจะแทบไม่ต้องเสียเลือดเลยนะครับ ก็ ถือว่า บอสตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยนะครับ สามารถปรับบอสได้เรียบร้อยครับเดี๋ยวดูต่อไปทริปต่อไปในเรื่องของการ ก่อนที่จะถึงบอสตัวต่อไปเลยครับ ครับต่อไปนี้จะเป็นการลากนะครับวิธีการลากนะครับตรงนี้ monster ค่อนข้างเก่งเพราะงั้นอย่าลากเยอะนะฮะให้ลากนิดเดียวพอนะครับ นี่ตัวแรกนะครับ เฮ้ยมาสิเฮ้ย มันทำไมล่ะครับ ให้ลากประมาณ 4-5 ตัวพอแล้วนะครับเมื่อกี้มี bug นิดหนึ่ง เนี่ยนะครับพอแค่นี้นะครับไม่ต้องเยอะมากนะฮะเพราะเขาเป็นตัวค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะ กด3ทีนะครับเพื่อให้รอดจากการโจมตีก่อนแล้วค่อยลงมาปั่น นะครับ ก็ค่อยๆเล่นนะครับตรงนี้ต้องไม่ประมาทนะครับเพราะว่า monster เก่งจริงนะฮะ โอเค ตอนนี้ ผมดับไฟไป2หลังละเกือบ2หลังแล้วนะครับวิธีการ เรามีถังน้ำเหลือบางคนบอกว่าถังน้ำเหลือทำไมเราถือ2อันไม่ได้มันเป็น quest เขาอะนะครับกดมันบอกว่าอะไรครับเจ้าได้ถังน้ำ ว่างเปล่าพอแล้วรับอีกไม่ได้ เจ้าได้ถังน้ำว่างเปล่าพอแล้วอ่านใหม่ๆนะครับ อ่านใหม่ให้อ่านใหม่ เจ้าได้ถังน้ำวงเล็บว่างเปล่าพอแล้วรับอีกไม่ได้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าถ้าถังน้ำไม่ว่างเปล่าทำไมครับ มันรับอีกได้ครับ ดูฮะ ใส่น้ำครับ พอใส่น้ำเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะกลับไป เอาถังน้ำถังนี้ครับ ถังเดิมนะครับเก็บเอาเฮ้ยได้เว้ย เฮ้ยอะไรมันยังไงกันนะ แต่ว่า ยังพึ่งดีใจครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาถังน้ำเต็มโยนนะครับ ถังมันว่างซ้ำกันจะหายไป1ถัง เห็นไหมครับ อ้าวแล้วจะเก็บมา2อันทำไมใจเย็นนะ เอาใหม่นะครับ เก็บน้ำนะครับ พอเก็บน้ำเสร็จ เราก็จะวิ่งนะครับ เป็นทริคที่เสียเงินนะครับทริคนี้ผมบอกก่อนเลย นะฮะ นี่ถังน้ำนะครับถังใหม่ โอเค ทีนี้ ถังเนี้ยมันจะอยู่กับเราตลอดกาล ถ้ามี2ถังก็อยู่ตลอดกาลนะครับอยู่อย่างนี้นะฮะ คุณดูนะครับทีนี้ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ถังเนี้ยที่เราไม่ใช้เนี่ย เข้าไปดิ โอเคมันหายไปหมดแล้วนะครับ ผมใช้วิธีการฝากถัง ไว้กับ ตัวอีกตัวหนึ่งเราสามารถที่จะส่ง ไปให้ได้นี่ผมให้ลิกเซนเพราะว่า โทษยังไงโอเค ให้ลิกเซนนะครับ รับชำระเงินหนึ่งช่างคงไม่จ่ายนะฮะ เอาน้ำเต็มใส่เข้าไปครับ แล้วส่ง เห็นไหมฮะ วิธีการนี้ครับ และ พอเราจะเข้าลงดันสนธยาเราฝาก เข้าไปครับน้ำเต็มฝากเข้าไปสัก10อันนะครับเพราะว่าผมคิดว่าช่องนี้คนคงไม่เยอะนะครับของผมเนี่ยว่างตั้งเกือบ30ช่องด้วยกัน พอ เสร็จแล้วนะฮะเราลงสนธยาเนี่ย มันก็จะมีถังน้ำเต็มให้เราเบิก นึกภาพออกนะครับ แล้วพอเบิกออกมา เรา ก็จะเอามาลดได้เลย ครับนี่ก็เป็นทริค เล็กน้อย ครับต่อไปนะครับหลังจากที่เรากำลังดับไฟจะหมด ในบ้านแต่ละหลังจะมี เป็นตู้นะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไฟไหม้ก็วิ่งหนีกันหมดเลยนะครับ หนีไป10คนหลังจากที่เราทำ quest แรกเสร็จนะฮะในบ้านเขาจะมีตู้อย่างเงี้ยครับดูครับ เราเข้าไปแล้วก็ นะครับเก็บครับนอกจากอันแรกเราเก็บศพอันนี้เรามาเปิดตู้ชาวบ้านครับเพราะเรานี่เป็นคนดีมากเนี่ย หลังนี้ก็จะมีอยู่ในเตียงนะครับเข้ามาเก็บของ นะ กำชับนิดนึงว่าถ้าเกิดเรา ยังไม่ดับไฟอย่าเข้ามานะครับไม่งั้นอาจจะ ถึง กับชีวิตได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูวิธีการปราบ เว่ยปู้จีนะครับ เว่ยปู้จี เป็นตัวที่ ไม่มี skill เลย นอกจากไฟนะเอ้ยมาเดี๋ยววะ วิธีการเราเล่นนะครับวิ่งไปไกลก่อน นะครับถ้าเพิงผ่านนภาก็วิ่งหนีมันสักนิดนึงเกรงกลัวสักนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้ามาแล้ว แล้วก็วิ่งบนนะครับ ใช้ skill นี้ครับ นี่ครับวิ่งรอบๆครับวิ่งรอบๆถ้ายิ่งเพิ่มความเร็วนะครับก็จะสบาย วิ่งตามมาอีกปล่อยมันไปไปไป ครับวิ่งรอบๆวิ่งรอบๆมันโง่ครับมันโง่คอมพิวเตอร์ เฮ้ยเจอล็อกเจอล็อกทลายนภานี้ระวังนะครับ อันนี้เราจะวิ่งตรงไปนะครับ แล้วก็เตรียมใช้ท่าหมุนครับ อันนี้ก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆครับ ก็มันโง่นะ เสร็จปั๊บแล้วก็ เตรียมนะครับ โอ้โอ้โอ้กลัวเขานิดนึงครับถอยก่อนครับ พอเล่นไปสักพัก ตัว monster ตัวนี้จะมีท่าชื่อว่าเข็ม นะครับขึ้นด้วยเข็มนะผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวรอดูนะครับอันนี้ ถ้าท่านั้นมาเนี่ยนะฮะจะต้องไม่โจมตีนะครับรอให้ skill เขาหมดไปซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับถ้าเข็มทองเข็มคุ้มกายอะไรเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วครับเข็มขัดทองปกป้องกายมาฮะชื่อ น่ากลัว นะหลักนิดนึงนะครับเพราะว่า ทั้งเปิดอัดด้วยแล้วก็ กรแดงอะไรนี่พอเขาพ่นมาแล้วอย่าวิ่งไปที่ตรงที่เขาพ่นนะครับมันจะเป็นไฟค้างไว้ ก็หนีออกมานิดเดียวครับไม่ยากอะไร จะจบแล้วนะครับ อันนี้ก็รอให้เขา เข็มหมดก่อนนะครับไม่มีอะไร เข็มแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนั่นเองเดี๋ยวพอหายแล้วก็โจมตีได้ละ อุยโย โดวิ่งชนนะ น่าจะชนะแล้วนะ แง่มีกันด้วยนิดหนึ่ง ปราบบอสเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับบอสตัวที่2ของดันสนธยา ขอบคุณครับ ที่ตรงนี้ทุกคนรู้แล้วนะครับนั่นก็คือการฆ่าไอ้พวกหน้าโง่นี้ให้หมดไป ให้หมดสิ้นไป นะครับก่อนที่จะรับ quest นะครับเราก็จะทำการ ฆ่าพวกหน้าโง่นี้ให้หมดนะครับ ความจริงไม่โง่นะครับมันเก่งทีเดียว เดินกันไปเรื่อยนะครับ เพื่อเราจะได้มีความโกรธครับ แล้วเดินลาก monster อย่างเงี้ยครับ การเฟี้ยวเลยนะฮะ เดินลากไปเรื่อยนะครับอย่าไปสนใจมันนะครับมันอ่อน นะครับมันอ่อน แล้วลากไปเรื่อยครับ พอถึงแล้วเวลาหนึ่งกระโดดมานะฮะ ใช้ท่าไม้ตายครับหนึ่งแขนต้านฟ้า นะเอาลากให้เสร็จเลยตรงนี้เอามาเลยสิเว้ยเสร็จ เอาละได้โอกาสแล้วปั๊บ เครื่องกด หลายที spacebar เป็นไงโง่โง่ ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่โอ้มีท่าด้วยมีท่าด้วยระวังนะครับท่าพวกนี้เนี่ย มันทำลายกาดครับเราจะตายได้ง่ายๆครับอุ๊ยมันกระตุกมันกระตุก หัวกระตุกนี่เสร็จแน่นะครับ นี่หีบสมบัติอีกแล้วเดี๋ยวเราจะคงจะได้รับชมกันว่าหีบสมบัติมีอะไร กระโดดลอยขึ้นไปครับมันโจมตีเราไม่ได้ตามสูตรนะครับเพราะว่าเทคนิคให้ไปตั้งแต่ตอนลงดัน ที่ไหนนะนั่นแหละนะลืม นะลืมครับลืมง่ายผมเป็นคนลืมง่าย เฉิงตูหรือเปล่าหรือดันเกลือนะครับไม่ทราบ นี่จะตายแล้วนะครับมัวแต่เล่นคจีภูหนาวนะครับระวังเลยนะครับท่านี้ ถ้าโดนนี่มีอันเป็นไปได้นะครับ ตายไปอีกหนึ่งเหลือนิดเดียวครับไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เราก็ เล่นใกล้ๆตายได้นะครับขอแค่มีท่าดอกไม้ผลิที่ฮิลเราแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้ว โอเคเก็บของก่อนนะฮะ เอ้ยเอาดิเฮ้ย งกพอเรากดเก็บของเราก็กดท่าฮิลด้วยนะครับเพราะว่า จะได้เลือดเพิ่มไวๆนะฮะเสร็จแล้วก็นั่งลงไป เดี๋ยวปราบเสร็จแล้วกลับมาดูกับวิธีการเจอ นักฆ่าครับ ครับระหว่างที่ เรา ปราบ ทหารในหมดนี้นะครับเราก็จะทำการเปิด ประตูด้านขวานี้ก่อนนะครับสำหรับลากมอนบอสนะครับ โอเคนะฮะ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับเขามาเปิดประตูให้ก่อนนะครับ โอเคแล้วบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่เรา จะอยู่ จะลากบอสมานะครับ ความจริงบ้านอื่นได้ไหมก็ได้นะครับบ้านไหนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวนักฆ่ามาแล้วก็จะลำบากนะครับโอเคตอนนี้ ไปรับ quest ได้นะฮะ จัดไป เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ในนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ทีนี้ตอนนี้ยังไม่มีราคานะครับก็คือต้องป้องกันก่อนทริค ก็คือเหมือนเดิม นะครับลองดูว่า ไอตัวนั้นมาทางไหน นะครับ และชาวบ้านไปทางไหนเราก็ลากนะครับ ใช้ อุปกรณ์อาวุธนะครับ128อันเนี่ย ไม่ต้องกลัวตายนะครับเพราะว่า monster ไม่ได้เก่ง ขั้นเทพอะไรนะฮะ ทีนี้เนี่ย monster พวกนี้ที่มีนะครับไม่ต้องฆ่านะฮะ ทิ้งมันไว้คือ monster มันจะไม่เยอะขึ้นนะครับนี่เป็น trick อย่างหนึ่ง นะครับ ให้เขามาลุมเรานะครับให้มาลุมเรา นะครับใช้ skill ที่โจมตีตัวเดียวนะครับ นะฮะ แล้วทีนี้ก็ monster เนี่ยให้มาอยู่กับเราเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับและหลายคนก็จะลากมานะฮะ ลาก monster มานะครับ เนี่ยครับลากมาเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวตายนะครับ monster ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น นะ นี่คือ trick ในการเจอก่อนเจอบอส3นะครับ monster ก็จะลากอย่างนี้นะครับแล้วก็ ถ้าฆ่าเขาเนี่ยเขาจะมาเยอะเรื่อยๆนะครับ ฮะลากไป วิธีการจะหลบ monster ไม่มีอะไรนะครับกระโดดขึ้น3ครั้งสูงๆแล้วพุ่งไปข้างหน้านะครับจากนั้นก็วิ่งวนนะครับ วิ่งวนวิ่งตรงๆพูดผิดนะครับวิ่งตรงๆเลยนี่นะฮะ วิ่งตรงเอ้ย นะครับ ถ้าเรามียาเนี่ยมันจะใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะ ยาที่ทำให้วิ่งเร็วนะครับผม ครับทีนี้เมื่อเราจะตายนะครับก็ให้วิ่งออกไปให้ไกลจากที่จุดที่ชาวบ้านจะขนของให้มากที่สุดนะครับแล้วตายกลับมาเลยนะครับจะทำให้ monster เนี่ยวิ่งกลับมาช้าแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะขนของได้ทันนะครับ ครับตะกี้ตายกลับมานะครับเป็นลากไปไกลๆแล้วก็ตาย ยอมตายฮะเพราะว่า ถ้าต้านอยู่นานๆก็คงไม่ไหวนะครับก็ลากไปไกลๆทีนี้บอสออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีนักฆ่ามาด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปรับบอสตัวนี้กันดีกว่า ว่าจะมีนักฆ่านะจะสู้กับนักฆ่ายังไง ผมไม่รู้ว่าจะโดนนักฆ่า3คนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมา3คนคือ 3-1 เนี่ย ก็ต้องรอ10นาทีแหละครับ ให้เขา จัดการซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักฆ่ามากี่คน ถ้ามาเยอะก็อย่างที่บอกนะฮะ ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ โอเค ทีนี้ตะกี้ลืมบอกไปเวลาวิ่งหนีนะครับ คนถ้าเป็นหมู่ตึกเนี่ยควรจะใช้ skill นี้นะครับ skill ผลัดขน นะครับ เพราะว่า skill ผลัดขนเนี่ยจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ห้ามขึ้นโต๊ะนะครับ เพราะถ้าขึ้นโต๊ะเนี่ย ยุ่งเหมือนกันนะครับ มันจะโดนกลับไป แล้วก็ วิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ จะมีท่าเรียกลูกน้องนะครับ บอสตัวนี้ ผมก็เล่นค่อนข้างยากเพราะว่ามันแหลกมากนะฮะ พอเขากาดก็ ฟันทำลายกาดแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับ เป็น step นะครับ บอสนี่ไม่มีเมือกฆ่ามาเลย ลองปิดประตูหน่อยเอาฮา ไม่ได้อะ ผมต้องรอใช้ท่า ให้เขาใช้ท่าไม้ตายนะครับ แล้วค่อยปิด ความจริงแล้วการลงดันคนเดียวเนี่ยมันข้อดีก็คือว่า ของยังไงเราก็ได้เต็มๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ จริงๆแล้ว 40 นาทีใช่ไหมฮะสำหรับลงครบๆมันนะครับ แต่ว่าสำหรับบอสตัวที่3เนี่ยจะได้ของดีเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเรา ปราบบอสตัวที่3ก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับ การลงดันคนเดียว พอเขากันก็ทำลายการ์ดแล้วก็ ต่อด้วยอนิเมตดิ อ้าวเป็นไงครับตายไหมตายไหมตายไหม ไม่ตายมันกันทัน ไม่ต้องกลัว แวบ เรียบร้อยนะครับจัดการได้แล้ว yes โอ้โหดูของ ยังไม่ได้เปิดหีบเลย เดี๋ยวเราเปิดหีบกันดีกว่านะครับดูว่าได้อะไรตะกี้ผมได้มานะครับเป็นของค่อนข้างโอเคนะครับแต่กำแพง นะครับจากบอสตัวที่2นะฮะแล้วมาดูว่าบอสตัวนี้ จะให้อะไรกับเรานะครับ ชื่อเสียงผมไม่เยอะนะครับชื่อเสียงนิดเดียวเอง นะฮะ 60,000 นะครับ แล้วก็ นี่ครับชุดก็บวก26บวก26บวก18 2อันนะครับกางเกงกับเสื้อนะครับที่เหลือ26หมดเลยนะครับของซื้อร้านครับธรรมดา นะครับ กำลังก็ 2,600 นิดเดียวครับไม่ยาก นะครับวิธีการลงดันสนธยาคนเดียว เอาละครับ ทีนี้มาดูของกัน มันคืออะไร โย เงาดาวตก โอ้ no สุดยอดเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้โหว้าว พี่น้องอยากจะบ้าตาย โอ้โหสุดยอดครับ ลงคนเดียวได้คนเดียว โอ้โห อย่าลืมเราลงคนเดียวกันครับโอ้โห ปลื้มเลยครับวันนี้จะทิ้งอะไรเนี่ยครับทิ้งจอบดีกว่านี้ อยากภาพเลี้ยงม้า ประสบสอพอแล้วกันนะครับ มันคือไม่ค่อยเอานะครับ ไปชิวๆ2อันเลย เย้ สุดยอดครับโอ้โหวันนี้ ลงคนเดียวนานๆได้ทีครับลงคนเดียวอึ๊บจึ๊บของเต็ม เฮ้ยเอาอะไรดีอ๋อเดี๋ยวบริจาคก่อน มา ของเต็มบริจาคไปครับ นะ บริจาคอีกอ้าว ช่วงนี้มาบริจาคเรื่อยเลยครับอะไรเนี่ย อะไรปั๊บ บริจาคเข้าพักดีครับข้อดีของพักคือตรงนี้ครับของเต็มบริจาคเข้าพักได้ครับ อ้าวมาไปยังเอาบริจาคอีกเอาจัดไป นะฮะโอเคในวันนี้นะครับปราบ3บอสพอแล้วนะครับได้สิ่งที่ต้องการแล้วเรียบร้อยสำหรับหลายๆคนนะครับในกิลฝีมือระดับผมนะครับก็คือระดับนี้คือหมายถึงพลังนะครับ ปราณไม่ถึง30นะครับ ก็ทำได้ขนาดนี้นะฮะ ก็เรามาลงกันเองนะครับคุ้มนะครับเวลาประมาณจริงๆแล้วไม่ถึงประมาณถึงตรงนี้ไม่น่าถึงชั่วโมงนะครับแต่พอดี ผมทำ quest ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ทำ quest ดิอะไรนะอัดด้วยนะครับมันก็เลย อะไรล่ะเสียเวลานะครับเพราะว่า lag อีกต่างหากอะไรอีกนะครับเยอะแยะวุ่นวายนะครับ เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้ล่ะเนี่ย เป็นบั๊กหรือเปล่า แต่จะเข้าไปอันนี้นะครับ ไม่รู้อะไรครับ อยากได้ วิธีการก็กระโดดแล้วก็ พุ่งไปเลย กระโดดพุ่งไปพุ่งไปพุ่ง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 ดิ เอาใหม่ โอเค ต้องใช้วิธีกระโดดพุ่งครับ เปิดดูคืออะไร เดี๋ยวผมจะได้ของมาบริจาคอีกแล้วครับ นั่นแน่ๆ ขอไปดูบ้านหลังอื่นบ้างนะครับ พอเข้ามาได้แล้วค่ะออกเสือกออกง่ายเขาว่ากันไป นะครับ บ้านทุกหลังนะครับ ดันนี้มันสุดยอดจริงอ้าวเฮ้ยอ้าวบ้านนี้ไม่มี ว้าเศร้า ลองค้นๆดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะ มีบ้านหลังเดิมๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ บ้านแรกช่วงแรกๆนะครับ ช่วงหลังนี้ผมไม่ค่อยได้ค้นนะเพราะว่า เหมือนจะไม่มีนะครับ ข้างหลัง เพราะมันมีบอสอยู่แล้วนะครับ ลองดูบ้านหลังอื่นก็ได้นะครับ โอเคในวันนี้การลงดันสนธยาปราบบอส3ตัวนะครับ ก็ เป็นอันจบแต่เพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ และคราวหน้า จะเป็นการ ลงดัน เล็กๆนะครับ วิธีการลงดันเล็กๆแต่เป็นดันที่ ยาก ลงแล้วผ่านไหมไม่จำเป็นต้องผ่านและลงไปทำอะไร เดี๋ยว ครั้งหน้านะครับจะเป็นการโชว์ลงดันยาก แต่เป็นดันเล็กนะครับแต่ยาก สำหรับวันนี้ ผมนะครับ PSGoddutJunior หรือ Goddut นะครับในชื่อ ฉายาอาจารย์ปู่นะครับ ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ ในคลิป เทคนิคหน้าครับ สวัสดีครับ